เรามีแนวคิดที่จะพัฒนาสินค้าให้สะดวกสบาย แล้วก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นประตูหน้าต่างก็เป็นสินค้าที่เราจะเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ TOSTEM เนี่ยได้มีการพัฒนาสินค้าให้มีฟังก์ชันการใช้งาน ให้สะดวกกับผู้อยู่อาศัยทุกช่วงวัย แล้วก็ต้องมีความสวยงามด้วย เราอยากจะเชื่อมต่อในห้องต่างๆ โดยไร้กรอบจำกัด ทาง TOSTEM เองก็มีบูธที่นำสินค้าใหม่มานำเสนอในครั้งนี้ด้วย ชื่อรุ่นว่า TOSTEM Interior Series จะเป็นบานที่ใช้กับภายใน ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ในปีนี้เนี่ยทาง TOSTEM มีแคมเปญที่เรียกว่า Connecting Spaces of Living แล้วก็เป็นการเปิดตัว TOSTEM Interior Series เป็นครั้งแรกในโลกก็ว่าได้นะครับสำหรับในงานนี้สำหรับคอนเซปต์ของงานสถาปนิกปี หกสิบแปด นี้นะครับก็คือ Past Present แล้วก็ Perfect เราคิดในแง่ที่ว่า Past คืออดีต ต้องเรียนว่า TOSTEM เป็นแบรนด์ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมจากประเทศญี่ปุ่น นับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสอง ปีแล้ว สินค้าที่เราพัฒนาที่ประเทศญี่ปุ่น ผ่านกระบวนการคิดผ่านกระบวนการพัฒนาและออกแบบใช้งานกับประเทศญี่ปุ่นมาเป็นระยะเวลานาน เราจะดีไซน์แบบมินิมอล การพัฒนาสินค้าเนี่ยเราพัฒนามาจากอดีตเพื่อตอบโจทย์กับการใช้งาน โดยสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีความเป็น craftsmanship มากๆ ทีนี้ในปัจจุบันหรือ present ทาง TOSTEM เนี่ยได้มาเปิดโรงงานที่นวนครเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็พัฒนาสินค้าให้กับคนไทยได้ใช้งาน โดยที่มี line up product เนี่ยออกมาเรื่อยๆทุกๆ ปี นี่ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วเราก็มองถึงเรื่อง perfect ก็คือว่าในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีสินค้าที่เรียกว่าเป็น total housing solution เราจะเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้งานสินค้าในการอยู่บ้านเนี่ยโดยที่มีสินค้าตั้งแต่ภายนอกบ้านเลย มาถึงตัวบ้านเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้กับลูกค้าของเรา ก็จะตรงกับคำว่า perfect เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลับมาคิดทบทวนของเราว่าใน past present และก็ perfect เรามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง เพื่อให้ตรงกับงานคอนเซปต์ของงานสถาปนิกในปีนี้ อย่างในเรื่องของบูธดีไซน์ของ TOSTEM นะครับเรามีการทำงานร่วมกันกับบริษัทที่ชื่อว่า M Space โดยคุณภากร ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วที่ทำงานร่วมกัน เราก็จะมีคอนเซปต์ของบูธของเรา แล้วก็ปรึกษาคุณภากรว่าในคอนเซปต์ของบูธแต่ละปีเนี่ยเราเป็นอย่างไร แล้วก็พัฒนาร่วมกันคอนเซปต์หนึ่งที่เราคงไว้ตลอดตั้งแต่ปี หกสิบสอง นะครับก็คือว่าบูธที่เกิดจากการที่เอาสินค้าหรือวัสดุต่างๆ มาตกแต่งเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะเอาสินค้าเหล่านั้น หรือวัสดุต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเอากลับมารีไซเคิลโดยที่ไม่มีการทิ้งเลย จะเอากลับไปใช้งานได้ เอากลับไปย่อยสลายได้ ซึ่งนี่ก็เป็นคอนเซปต์หลักของเราในการทำบูธมาทุกๆ ปี เหตุผลที่เราได้ร่วมทำงานกับบริษัท M Space นะครับคุณภากรมหพันธ์เริ่มต้นมาจากปี หกสิบ ในงานสถาปนิก หกสิบ บริษัท M Space เป็นคนที่เข้าใจแนวคิดวิธีการออกแบบสินค้าของ TOSTEM ประกอบกับได้นำสินค้าของ TOSTEM เนี่ยเอาจุดดีการใช้งานต่างๆ ไปประกอบในบูธแล้วก็มานำเสนอกับเรา แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำงานกับ M-Space มาปีนี้เป็นปีที่ เจ็ด ที่ทำงานร่วมกัน บูธของ TOSTEM ตั้งแต่ปี หกสิบ มา จะพบว่าบูธดีไซน์ของบริษัท M-Space จะเป็นบูธดีไซน์ที่ตรงคอนเซ็ปต์กับสิ่งที่เป็นแคมเปญของ TOSTEM ในทุกๆ ปี นั่นเลยเป็นเหตุผลหลักที่เราทำงานร่วมกับ M-Space มาตลอดสำหรับบูธ TOSTEM ในปีนี้นะครับตัวหลังคาที่เราเห็นเนี่ยจะทำจากอลูมิเนียมแล้วก็ wrap เป็นลายไม้ เวลาที่เราเห็นด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหลังคา แต่ว่าเวลาที่เราเดินผ่านไปเนี่ยหลังคา จะกลับมาเป็นผนังของอีกด้านหนึ่ง ในมุมกลับกันผนังจากด้านนี้ก็จะกลายมาเป็นหลังคาของอีกด้านหนึ่ง วัสดุต่างๆของอลูมิเนียมสามารถเอามาตกแต่งได้ เอามาทำประตูหน้าต่าง หรือเอามาทำ decorate ได้หลาย ๆ อย่าง ในเรื่องของการดีไซน์บูธของ TOSTEM นะครับ บูธ TOSTEM ทุกปีในงานสถาปนิก เราจะมีพื้นที่ที่เปิดโล่งให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าได้จากทุกทิศทุกทาง ปีนี้เนี่ยตัวกรอบอาคารของบูธเนี่ยตกแต่งและก็ติดตั้งด้วยสินค้าของ TOSTEM ทั้งหมด ทำให้ลูกค้าที่เข้ามาจากทุกด้านเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสสินค้าได้มาเปิดได้มาลองใช้ได้จริง ๆ ส่วนด้านในในปีนี้พิเศษอยากให้ทุกท่านได้เข้ามาดู Interior Series ตัวใหม่ของเราเนี่ยเป็นอย่างไร และได้ลองมาใช้งานจริง ๆ บูธของเรายินดีต้อนรับกับทุกคนที่เข้ามาจากทุกๆ ด้านของบูธนะครับ บูธของ TOSTEM ทุกปีเนี่ยเราจะมี Coffee Corner ซึ่งอยู่ด้านหลังบูธเรามีการ collab กับแบรนด์ไอศครีมเจลาโต้มอโต้นะครับก็อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาในบูธของเราเนี่ยได้มาชิมไอศครีมของเราด้วยลวดลายบนฝาก็จะเป็นลวดลายที่เรา collab กับคุณจิ๊บพาซินีที่เป็นโลโก้ของ TOSTEM นะครับซึ่งทำพิเศษสำหรับงานสถาปนิกปีนี้ Product Highlight ของ TOSTEM ในบูธงานอาสา หกแปด ในปีนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่า Glance เป็นบานที่สามารถที่จะรับแรงลม รับปริมาณน้ำได้เยอะ แล้วก็สามารถทำบานได้สูง รุ่นที่สองนะครับก็จะเป็นประตูหน้าบ้านรุ่นเจสตาทุกวันนี้การใช้งานของประตูหน้าบ้านเนี่ยเราอยากได้ความสะดวกสบาย ทาง TOSTEM เองก็นำเสนอมือจับในรุ่นที่เรียกว่า Femi Lock เดินเข้าไปใกล้แล้วก็เปิดได้ เราจะมีคีย์การ์ดและคีย์ tag เราสามารถใช้แอปพลิเคชันในมือถือทั้ง iOS และ Android ในการเปิดปิด มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเปิดปิดประตูได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถ track ได้ด้วยว่ามีการเปิดปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ เราลืมเปิดปิดหรือเปล่าสำหรับสินค้าในรุ่นที่ สาม เราจะนำเสนอสินค้าที่เรียกว่า TOSTEM New Interior Series ซึ่งจะเป็นบานที่ใช้กับภายใน จะประกอบไปด้วยบานแขวน มีลูกล้ออยู่ด้านบน โดยที่มี Soft Close สามารถที่จะเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบาย ไม่มีการกระแทก รวมถึงมีบานที่เป็นบานเปิด เป็นบาน fix บานที่เป็นบานกั้นห้องต่างๆ ฟังก์ชันของบานเหล่านี้เนี่ยจะมีกรอบบานที่มีลักษณะบาง กรอบบานจะมีความกว้างอยู่แค่ สิบหกมิลลิเมตรเท่ากันทั้งหมด TOSTEM นะครับ เราพัฒนาสินค้าจากสิ่งที่ลูกค้าถามเรามา สิ่งที่ลูกค้ามี requirement อยากให้เราผลิต เพราะฉะนั้นในงานสถาปนิกเนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เจอลูกค้า แล้วก็ได้รับเสียงจากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร ผมคิดว่าในปีต่อๆไป อยากให้ทุกท่านติดตามว่าสิ่งที่ทาง TOSTEM จะพัฒนาเพื่อตอบโจทย์กับลูกค้า ให้การอยู่อาศัยเป็นไปได้ด้วยความสะดวกสบายได้มากยิ่งขึ้น ในงานสถาปนิก หกแปด นะครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าที่มาในงานเนี่ยจะมีหลายส่วน อาจจะมีสถาปนิก มีพวกแบบ มีผู้รับเหมา เจ้าของโครงการ หรืออาจจะเป็นเจ้าของบ้านเอง TOSTEM เองเราก็ถือโอกาสตรงนี้เนี่ยที่จะมานำเสนอให้ลูกค้าดู ลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้ของ TOSTEM เอง ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองมาดู ได้ลองมาใช้ ได้ลองมาสัมผัส ทาง TOSTEM ได้มีการประสานงานกับตัวแทนจำหน่าย ในการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้บัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าได้ โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียม ลูกค้าที่มีการใช้งานรูดบัตรเครดิตในวงเงิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไป สิบ ท่านแรกเราจะมี Gift Voucher พิเศษให้ ลูกค้าที่เคยใช้สินค้าของ TOSTEM แล้ว และแนะนำเพื่อนให้ใช้ต่อ ทั้งผู้แนะนำแล้วก็ลูกค้าที่ไปใช้ต่อทาง TOSTEM เองก็มีแคมเปญนะครับในการที่จะมี Gift Voucher มอบให้กับทุกท่านด้วย เพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญทุกท่านที่มีโอกาสในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม ให้แวะมาเยี่ยมบูธของ TOSTEM นะครับ อยู่ที่บูธ บี หนึ่งศูนย์สาม นะครับ